สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อครับ ทักทายพี่น้องเช้าของวันที่สองสิงหาคมครับ มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยน้องเมฆนะครับ มาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไร่อีกดงหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อครับว่าสิได้หน่อไม้บ่นะครับ ฝนตกนะครับ อากาศดีนะครับมื้อนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณกำลังใจทุกๆหม่องบ่อนครับ มาลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวมาเข้าป่านำกันครับผม สวัสดีครับ ย่างเข้าดงเข้าป่าหากอหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้อง ชมบรรยากาศป่าหน่อไม้ไร่ครับ อากาศดีตอนเช้าๆครับ สิมีบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย หรือมันตัดไปเบิดล่ะ นี่ครับกอหน่อไม้ไร่ กอบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง หน่อคือบ่เห็นเนาะ บ่เห็นกอนี่ก็ย่างไปอีกกอไม้ครับ เออเพิ่นตัดไปโอ้ข้างในมีหน่อหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวดินนี่ละหน่อหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับหน่อหนึ่งครับ หน่อ เอากันครับ เอาอะไรอ่อนๆครับ ย่างหา ก็หน่อไม้ไร่พี่น้อง บางหม่องก็หก บางหม่องก็แปนนะพี่น้องครับ หมองหกหม่องแปน ฝนพึ่งลงมาใส่แหละหน่อไม้ไร่กะ ออกบ่ทันละหลายครับพี่น้องผม นี่ กอหน่อยกอใหญ่ หน่อหน่อยหน่อใหญ่ โอ้เป็นมาตัดไปแล้ว อ้าวหน่อนี่บ่ทันละตัดพี่น้อง ครับ นี่ หน่อนี้ แบบงามเลยพี่น้องครับ มาดินฮักกันเลยครับ ครับ แหนงเก่านะครับ แหนงอ่อนๆครับ ครับผม สวยๆเลยครับ น้องเมฆก็บ่าวบอยไปอีกฝั่งนึงครับบ่าวดินมาฝั่งนี้ผู้เดียวครับ โอ้ สวยเลยครับ อ่อนๆเลยครับพี่น้องครับ ครับ อืม หน่อนี่สวยเลยพี่น้องครับ ว้าว ยังหาไปเรื่อยๆครับอ่า เบาดินพลอยแล้วครับน้องนั่งครับ พี่น้องครับ น้องงามๆเลยพี่น้อง เป็นกำลังพ่นครับ กำลังพ่นครับกำลังพ่น ว้าว สวยๆเลยครับ หน่อเล็กๆแต่อร่อยนะครับ บ่าวบอย เดินถามบ่าวดินว่าอ้ายมีหน่อไม้บ่กันบ่าวดินกะ มามีพอได้ได้อยู่ บ่าวดินว่านะครับ โอ้นี่เดี๋ยวนอนนึงพี่น้องครับ นอนนึงครับ แต่มันเล็กมาก บ่าวดินบ่เอาครับ โอ้นอนนี่ สวยๆเลยพี่น้อง นี่ นอนนี่สวยๆเลยครับ ว้าว อันนี้แบบสวยครับ นี่ครับ ยังหาครับ ยังหาไปเรื่อยๆ ก่อนนี้มีบ่เนาะ บ่าวดินสีซองเบิ่งล่ะครับผม ว่าเพิ่นมีบ่ ก่อใหญ่ใหญ่ก่อนี่มันก็คือบ่มีหนอโอ้ยเขาจะเอามาตัดไปก่อนแล้วพี่น้อง เพิ่นก็มาหาอยากหากินคือกันนะครับ ว่ากันบ่ได้แล้วช่วงอ้าว พอแล้วน้องๆพี่น้อง มีบอกครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับสีซองมั้งครับโอ้ยนี่นอหนึ่ง ว้าว เหลือไว้อยู่ครับเหลือไว้ให้บ่าวดินอยู่ครับ น่า ว้าว สวยสวยสวยพี่น้องนอนี่ นอนี่แบบงามเลยพี่น้อง นี่ พี่น้อง เพิ่นบ่เห็นมั้งครับ เพราะว่าห้างปวกโอบใบพี่น้องนี่ มาบักไงเลยพี่น้อง โอ้ ปาดพี่น้อง โอ้นะ สวยๆขี้ตมโอบเลยครับ สดๆนะครับโอ้นะ งามๆเลยครับคนเดียวก็เสียวได้พี่น้องครับ ก็หกๆแน่นะครับพี่น้อง เอาดินกับสิย่างไปหาบ่าวบอยครับ งบบ่าวบอยอยู่ป่าดงไหนมื้อนี่ครับ ก็อยู่ใกล้กันนี่นะครับ พากันกลัวสิแล้วเวียพี่น้องเอ้ยกลัวสิได้มาหา เพิ่นก็มาเขาก่อน ครับ มาเขาก่อน อ้าวนี่น้องนึงครับ คุณบ่าวบอยกำลังยางมากครับ เบิ่งกอต้นหนากันนะบ่าวบอย เบิ่งกอแถวนั้นกันนะ นานวะ นี่น้องนะครับ น้องเมฆไปไสล่ะ น้องบ่าวบอยกำลังขึ้นเหี่ยวก็มีตัวบ่าวบอยทั้งหมด เปิด
อีกนอนนึงครับ
ก้อนนี้เขาบอกเขาว่าบอย
ก่อนหน่อย
อุ้ยน้องเหี่ยว น้องแบบงามบ่าวบอยกำลังเอาน้ำมันครับ โอ้กระตาของบ่าวบอยก็ได้อยู่ครับ
ถึงเมื่อใดอยู่ข้างล่างสองสองสามกอครับผมพี่น้อง
ตั้งสีแล้วถ้ากอใดเขาบอกเขาเขาก็ได้เขียนนะพี่น้องครับ
นี่อวบๆเลย
ใส่ หันมาบอยครับ
ครับ
อ่าครับผม
ลงไปข้างล่างเลย
ค่อยๆก้นก็ติค่อยได้อยู่แล้ว พี่น้องเพิ่นมาเขาก่อนเนาะบ่าวบอย
แน่ครับครับ
ครับ บ่าวบอยกำลัง ไงครับไง หนอใหญ่หนออวบนะครับ แต่หน่อไม้ไร
โอ้ โอ้พี่น้อง
เพิ่นสีบ่คือหน่อไม้ไผ่ป่านะครับอุ้ยให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่บ้าบอย
เบิ่งนอนนี่ครับ แบบนี้เลยครับ
ปาด ขวางขวางบ้าบอย ปาดพี่น้องครับ
ขาวๆแล้ว
โอ้หนอนี่พี่น้อง มดแดงโอบไว้นี่ หนอแบบไงเลยพี่น้องครับ ว้าว สวยๆครับ อุ้ย อ่อนๆเลยพี่น้องครับ อันนี้เป็นข้นตมโอบนะครับ นี่พี่น้อง นะ ว้าว โอ้สวยๆเลยครับ อ่อนๆเลยพี่น้องครับ อ่อนๆเลยครับ หมดก็หลายหลายพี่น้อง หมดขั้นกัดเจ็บกัดปวดครับ นะครับผม ก็ นอนนึงครับพี่น้องครับ นอนครับ ครับ มาดินกันย่างหาไปเรื่อยๆก็จะมีกอหน่อยๆครับ โอ้กอนี่ กอนี่มีบ่ กอนี่กอบ่ใหญ่พี่น้องมีบ่ครับ น่านี่ นอนนะครับ นอน น่ะ กอบ่ใหญ่ครับ กอบ่ใหญ่พี่น้องแต่หันมีครับ กอไลเป็นบ่ค่อยมีหนามนะครับกอไลเป็น ต้นไผ่ที่บ่มีหนามครับหาง่ายครับถ้าเป็นมีหนอได้หลายนี่โอ้ยเอาง่ายแห้งพี่น้อง หนอกอนี่บ่มีหนอบ่ กอบอกไงนึงบ่มีหนอพี่น้อง ว้าย เม็ดหลาย นอเนี่ยพี่น้อง โอ้อ่อนๆเลยพี่น้องครับ หมดก็หลายหลายครับพี่น้องครับ ว้าว ครับ โอ้ย หมดขั้นหลายหลายพี่น้องเออ นอนนะครับ ครับ นอนนะครับโอ้โหนอน นอนนี่แบบง่ายงามพี่น้อง สวยๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ บ่าวดินพร้อมน้องๆเลยเด้อครับ ครับผม นะครับไปเรื่อยๆครับ อ๋อพี่น้อง บ่าวดินเห็นตั้งเสาเงาอยู่ครับ นะ นี่กอสิครับ โอ้พี่พี่พี่ พี่ครับผม นี่นอนนะครับ คุณข้างในนอนนะครับเดี๋ยวบ่าวดินเอาก่อนครับ ครับพี่น้อง อ๋อสวยๆเลยครับ พี่น้องครับ โอ้พี่น้อง อืมหมดหมดหมด หมดหมดคันหมดคัน นะครับ พี่น้องนี่น้องนึงครับ ว้าว ว้าว สีเหลืองอลามเลยครับ ไม่ไล่ครับ
บ้านข่อยเอื้อนน้ำไม้ชิวๆเลยไอ้
อืม ยังไม่ชิวๆ
ทำไมไล่
ไม่ไล่ จ้าหน่อยชิวๆ ป้าบอยว่าหน่อยชิวๆ ชิวๆๆคืออะไรกันวะ นี่น้องนึงครับพี่น้อง โอ้ เกิดเต็มเลยพี่น้องครับ นะครับ เต็มกระตาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้หน่อสวยๆเลยพี่น้องครับ หน่ออ่อนๆเลยพี่น้องครับนี่ครับ ครับ หมดขัดพี่น้องเอ้ย ครับ ครับผม
ครับผมหลายเทียดเลย
มือนี่เป็นผลงานนะครับผลงานของมือนี่ครับ หน่อไม้ไร่สามกระตาสวยๆเลยครับหน่อใหญ่ๆอวบๆครับพี่น้องครับ
สามกระตาสวดโมกโกกพี่น้องสวดโมกกอก
ครับผมกระตาของบาวบอยครับ กระตาของบาวดินครับ น้องเมฆครับอู้น้องเมฆกระตาใหญ่กูมู นะครับ
น้องเมฆ
หาเฮ็ดกะกะตายใหญ่กว่าหมู่จ้ะหาหน่อไม้ก็ใหญ่
น้องเมฆผู้สูงเอาแต่น้องไม่เหี่ยว
อุดมสมบูรณ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับเฮ็ดบ่มีกะ พากันมาหาหน่อไม้ไร่นี่แหละครับหน่อไม้สุดยอดนะครับความแสบนะครับ
หน่อไม้เหี่ยวแหลกสีได้ง่ายเนาะ
อ้ายบ้านข่อยเอิ้นน้องไม้ชิว
แกงกระแสบนะครับ ต้มจิ้มแก้วกระแสบนี่แหละครับหน่อไม้แสบคือหน่อไม้ไร่ครับ
ๆน้องไม้ชิวๆครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วๆไปเด้ออีพ่ออีแม่น้ำครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฮอยดินถิ่นอีสานน้ำแน่ครับ นะสามกระตาครับพี่น้อง
มีแต่หน่อใหญ่ๆจ้ะ
บ่าวดินบ่าวบอยกับจิพากันกลับล่ะครับ ยุ่งกะไล่หลายครับพี่น้องเมื่อนี้ถือว่าได้หน่อไม้แบบหมานเลยครับหน่อไม้ไล่ นะครับ เต็มกระตาเลยครับพี่น้องคุณนะ
โอ้ตาย
หน่อไม้ไล่สวยๆเลยครับ
ไอ้งามๆเลยครับพี่น้อง
ครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับอีพ่ออีแม่อยู่ทางบ้าน จากเกิดอายไส้ยิ่งนะครับอยู่ทางต่างแดนน้ำคาพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับพี่น้องทุกๆหมองบอนในโลกใบนี้นะครับ
ป้าดหมดขึ้นลาย
ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะฮอยดินถิ่นอีสานบาวบอยแดนดินถิ่นอีสาน น้องเมฆน้องไม้น้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพาเลาะนะครับบ้านน้อยๆสามหลังเป็นแห้งเอื้องแห้งใจให้ลูกให้หลานไปหอดฝันสุขุสุขคนในเด้อครับให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ